คืบหน้าล่าสุดไฟไหม้อาคารพาณิชย์ 4 ชั้นหน้าปากซอยพระราม 2 ซอย 8 แขวงจอมทองเขตจอมทองที่เรานำเสนอไปว่าไหม้ตั้งแต่ตอน 5:30 ล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ใช้น้ำดับเพลิงจนตอนนี้ถ้ามองด้วยสายตาคือไม่เห็นแสงไฟแล้วนะคะ
เหลือแต่กลุ่มควันเท่านั้นนะครับที่ยังมีอยู่ไปตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าร้านที่เกิดเพลิงไหม้นี้เป็นร้านจำหน่ายอะไหล่รถยนต์มือสองถามเจ้าหน้าที่รปภ.และผู้ที่พักอาศัยก็ระบุว่าเห็นเพลิงไหม้ตั้งแต่ด้านหลังขึ้นไปช่วยกันดับใช้น้ำดับแต่ไม่สามารถดับได้ก็เลยรีบหนีกันลงมาครับ
คือคนที่อาศัยอยู่เนี่ยเห็นบอกว่าไฟไหม้จากทางด้านหลังนะคะเดี๋ยวคงต้องไปดูแล้วค่ะว่าต้นเพลิงเกิดจากอะไรขณะที่เรื่องของการจราจรแจ้งคุณผู้ชมตอนนี้เลยนะคะว่าเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ต้องปิดการจราจรช่องคู่ขนานค่ะตั้งแต่หน้าแยกโรงพยาบาลบางปะกอก 9 จนถึงแยกบางปะแก้วนะคะคาดว่าน่าจะต้องปิดอย่างน้อยๆเนี่ย1 ชั่วโมงค่ะเพื่อที่จะเคลียร์ไฟไหม้ตรงนี้ก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นถึงจะเปิดการจราจรตามปกติค่ะ
ครับแต่เหตุการณ์นี้ก็ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ